นักชกญี่ปุ่นดีกรีแชมป์ราชดำเนินครับเจอกับทางด้านของเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีหรือชื่อปัจจุบันคือเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับคุณผู้ชมครับมันจะเป็นผันพือพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้จะเป็นอย่างไรครับเอาละครับผมทั้งคู่ครับเจอกันเมื่อวันที่สิบเดือนมีนาคมครับปีสองพันสิบสามปีสองพันสิบสามก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับที่รายการ เอส เอ็น เค เอ หรือชิงนิฮงคิกบ็อกซิ่ง Organization ครับ Magnum สามสิบเอ็ด นะครับผมที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ เอส เอ็น เค เอ Magnum สามสิบเอ็ด ครับ จังหวะนี้ครับมาดูว่าจะเป็นพันธุ์พืชพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้ครับ นี่ครับทางด้านของนักชกญี่ปุ่นครับมีนามว่าฮิโรกิอิชิอินะครับ นี่นักมวยญี่ปุ่นผู้ได้แชมป์ราชดำเนินนะครับแล้วก็แชมป์เก่าของรายการนี้เลยครับชินนิฮงนี่แหละครับ แชมป์เก่าของรายการนี้ครับ เจอกับด้านของเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีหรือว่าเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับกางเกงสีน้ำเงินครับ ดีกรีแชมป์อีซูซุคัพนะครับ ปัจจุบันสอนมวยอยู่ที่เกาะสมุยนะครับด้านของเพชรสมุยครับใช้ชื่อว่าเพชรสมุยเลยครับ หมัดซ้ายมาครับ ฮิโรกิ จังหวะนี้แข้งขวาเตะขาเพชรสมุยไป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์ครับแข้งซ้ายมาครับ ฮิโรกิ มาซ้ายฮิโรกิมาครับผมจังหวะนี้ เก็บเดินมาครับผม หมัดขวาครับโอ้โหเวียงเข้าไปครับพอได้แรงอกแล้วครับผมจังหวะนี้ แข้งขวามาครับด้านของฮิโรกิแข้งขวาเตะขามาครับ ขยับเข้ามาแค่ๆพี่บ่าวขยับมาแค่ๆจะได้กระแทกกันโดนครับฮุกซ้ายครับ ทางด้านของเพชรสมุย ขยับเดินเข้าหาจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายครับ นี่กรรมการนี่ใส่เสื้อเวทีราชราชดำเนินเลยนะครับแข้งขวาจอขาครับ ทางด้านของ เอกพิฆาตหรือว่าเพชรสมุยนะครับ หมัดซ้ายเอาเรียกชื่อปัจจุบันแล้วกันนะครับเพชรสมุยนะครับ แข้งซ้ายมาขวาคืนครับผมจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับ ขวามาไม่โดนครับเจอรวมหมัดก็ใส่ศอกซ้ายชิงดังพลุกครับแม่ทางด้านของเพชรสมุย ระวังครับอิชิอิครับฮิโรกิอิชิอิอย่าเล้าหลาวครับเหลาเหลาเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ เหลาเหลาคือประมาทเล่อเล่นเล่อทำอะไรด้วยความไม่ระมัดระวังนะครับ เข็บเดินหาครับมันฮุกซ้ายตามด้วยแข้งซ้ายครับขวาคืนมาครับเตะจอขาก้นจากศอกซ้ายชิงดังพรกครับนี่ ฮิโรกิอิชิอินี่สูงกว่าเพชรสมุยมากเลยครับ แต่ยังบอกว่าเพชรสมุยนี่ถึงตัวจะเอียดก็เดินเบียดสุดจัดเหมือนกันนะครับ ตัวเอียดคือตัวเล็กกว่าตัวเตี้ยกว่าครับ เข็บเดินเข้ามาครับ แต่ที่บอกว่าว่า สูงยาวเท่าต้นพร้าวก็ลงนอนยาวได้เหมือนกันครับโอ้โดนเตะไข่ครับอย่าเตะไข่เลยพี่เบ้า อ่าเตะไข่นกไข่แช่งไม่ขึ้นนะนะแย่เลยนะแข้งขวาครับซ้ายไม่โดนครับ ธนาคารเพชรสมุยดอกนี้ ฮิโรกิ ยับซ้ายยับซ้ายขู่ไว้ก่อนครับฮิโรกิครับวนออกมาครับ แล้วก็มดดอกที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อครับยกที่สองจังหวะนี้ แคบเดินเข้ามาครับ อืมอืมแยบ เจอแข้งโตครับแข้งขวานี้ไม่โดนครับเจอหมัดขวาขึ้นมาครับ แม่เพชรสมุยต้องเข้าไปแค่แค่กว่านั้นอีกครับ แค่แค่เลยจะได้เสยโดนครับหมัดขวาครับ แข้งขวานี้ไม่โดน ระวังระมัดระวังแล้วกันนะครับอย่าลืมหลำครับลืมหลำเดี๋ยวมีหลับลืมครับ ลืมหลำนี่ความหมายเหมือนเล้าๆครับประมาณนั้นเลย เดินวนเข้ามาครับทางด้านของฮิโรกิยับซ้ายฮิโรกิวนมา เพชรสมุยวนออกมาก่อนครับ ยังไม่ผียังไม่ผามครับแข้งขวามา จังหวะนี้ทางด้านของฮิโรกิ ยับซ้ายยับซ้ายครับปากกาฮิโรกิจังหวะนี้แข้งขวาเจาะขาครับมันหนึ่งสองมาหนึ่งสองคืนครับ เพชรสมุยครับมัดขวาแข้งซ้ายเตะขาเข้าไปแล้วคนละหนึ่งผางครับ ถีบซ้ายจิ้มไปก่อนผมจังหวะนี้ มันไปครับทางของเพชรสมุยจิ้มซ้ายไปครับเพชรสมุยครับ แข้งขวาเตะขาครับเพชรสมุยมา ผางเข้าไป ฮิโรกิเดินเข้าหา เพชรสมุยไม่ว่าอะไรค้ำไปก่อนครับยับซ้ายครับ แข้งขวาไปครับ จะหัวซ้ายแต่ไม่ได้ครับยังไว้ก่อนครับแข้งซ้ายมา ฮิโรกิ ยับซ้ายครับผมจังหวะนี้ เอาล็อกไว้ก่อนครับล็อกไว้แบบนี้ไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไรก็แยกมา ถ้าเรื่องของฮิโรกิผู้นี้เรียกว่า ชกมวยไทยนี่ไม่แพ้นักมวยไทยมาสองปีเต็มครับ หนึ่งสองครับจังหวะนี้ครับ ก็คือ ตั้งแต่ชกมวยไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ครับ ไม่แพ้ใครเลยทั้งปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ไม่แพ้ใครเลยทั้งปีครับ และนี่ครับปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก นะครับก็ดูว่าจะเป็นพันธุ์ครับผมจังหวะนี้ครับ ถีบซ้ายครับ เก็บเดินเข้ามาปั๊บฮุกซ้ายครับ เจอหมัดเข้ามาครับหมัดคืนไปเหมือนกันนะฮะ แม่ต่างคนต่างโดนครับหมัดซ้ายครับ เพชรสมุยจังหวะนี้แข้งซ้ายครับ ฮิโรกิ เหยียบซ้ายนี้ไม่โดนเท่าไหร่ครับ ขยับเดินหาว่ากันใหม่วนออกมาศอกซ้ายครับศอกซ้ายเชียงพรกครับ แม่กติกามวยไทยเต็มรูปแบบครับหมัดเท้าก็ศอกใช้ไปเลยครับ ศอกซ้ายผมจังหวะนี้ เก็บเดินเข้ามาครับแข้งเตะเจาะขาไปครับ แข้งเจาะมาครับ ค้ำไปก่อนครับแบบนี้ จิ้มมาครับจิ้มไปแข้งซ้ายหวนมาหนึ่งพางครับ ศอกซ้ายเชียงพรกครับ หมัดขวาครับท่านของเพชรสมุยหนึ่งสองมาครับฮิโรกิ เพชรสมุยเข้าไปครับศอกครับใช้ศอกเดินพกศอกขึ้นเวทีนะครับจังหวะนี้ครับศอกขวามาฮิโรกิก็ใช้ศอกเหมือนกัน คนละผางครับเตะเจาะขาเข้าไป เดินบทเดินบี้เดินขี้เข้าไปครับเดินเบียดเดินเฉียดเดินติดครับด้านของเพชรสมุยศอกขวาเชียงพรกครับโอ้โหหน้าขมำความตรงครับฮิโรกิหน้าขมำแต่กรรมการไม่นับเอากรรมการไม่นับเฉยเลยครับศอกซ้าย double ศอกซ้ายครับลงไปนอนหงายแลหวันกรรมการนับแลพันนี้นั้น กรรมการต้องนับเลยครับพันนี้ ไม่นับไม่ได้แล้วนะครับความจริงควรจะนับตั้งแต่หมัดแรกแล้วตั้งแต่ศอกแรกแล้วนะครับเข้ามุมน้องบ้าเข้ามุม เอาแล้วก็หมดยกพอดีครับมันไม่เวลาเสียแล้วไอ้ย่าหมดยกที่สองครับ ระฆังช่วยชีวิตนะครับเอามาต่อก็ยกที่สามเลยครับ เพื่อความประหยัดเวลาครับหมัดซ้ายแข้งซ้ายครับ ทางด้านของฮิโรกิแข้งขวาเจาะขามาฮิโรกิจังหวะนี้ มาซ้ายครับฮิโรกิผางเข้าไปยับซ้ายยับซ้ายวนออกมาฮิโรกิแข้งซ้าย ทางด้านของเพชรสมุย ซ้ายมาครับ หมัดหนึ่งสองไม่โดนครับเฉียดไปก็เฉียดมา เพชรสมุยเขบเข้าหาครับเขย่าเข้าไปแค่แค่ อย่าไปแค่แค่อย่าไปแค่แค่อืมเจอหมัดซ้ายครับหน้าหงายระวังครับ อย่าลกลกโดยได้พัดพกดังพึงนะครับ เมื่อสักครู่นี้ฮิโรกิก็ลงไปนอนยาวมาแล้วนะครับฮิโรกิครับ ดูว่ายกนี้จะเป็นพันพือครับแข้งซ้ายจอขาครับ เพชรสมุย พยายามเข้าประชิดติดตัวครับ แข้งซ้ายมาครับฮิโรกิ หมัดขวานี้หลบได้ครับขวาขึ้นมาซ้ายมาเจอหมัดซ้ายคืนเหมือนกันแข้งซ้ายหัวไปหนึ่งผางที่ลำตัว อย่าเดินเข้ามาครับยับซ้ายคู่ครับฮิโรกิทีบซ้ายเพชรสมุย ฮิโรกิหัวซ้ายมาครับหมัดขวาเพชรสมุยคืนครับ ขวาจอขาครับเจอหนึ่งสองสามขึ้นมา เดินเบียดเดินเฉียดเข้าไปครับทีบซ้ายครับเพชรสมุย จังหวะนี้ก่อนไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายมาครับผม ขวาหัวไปหนึ่งผาง ขยับเดินเข้ามาครับ มาซ้ายครับจึงไปก่อนหุยฮุกขวา เอาจังหวะนี้ว่าพลือครับตีเข่าขวามาครับแล้วเจอพลิกลงไปนอนหงายแล้วหวันเหลาแล้วครับ โอ้โหกรรมการมาเยก้อนออกมาเยก้อนเยก้อน เยก้อนแล้วว่ากันไหมครับจังหวะนี้ แข้งมาแข้งคืนครับ หมัดมาหมัดคืนครับแลกกันไปคนละหนึ่งผาง จิ้มซ้ายมาครับฮิโรกิแข้งซ้ายฮิโรกิ เข็มเดินมาว่ากันใหม่ครับ ตอนนี้ทางด้านของเพชรสมุยได้นับตุนไปหนึ่งนับแล้วนะครับซ้ายเตะขาครับโอ้เพรียงเสียแล้วครับฮิโรกิถึงกับเซถลาลงมานั่งคุกเข่าเลยครับ ไอ้ยาลังกาครับแบบนี้ เดินบทเดินบี้เดินขี้เข้าหาครับทางด้านของเพชรสมุย เรียกว่าไม่มีวันไม่มีท้อครับ ท้อเป็นฐานผ่านได้ก็เป็นเพชรแล้วครับผมจังหวะนี้ มาซ้ายแข้งซ้ายเตะขาครับ ทีบซ้ายยันไว้ครับ เพชรสมุย เข้าหาเดินไปชิดเขาติดตัวครับ ฮิโรกิเจอเตะเจาะขาจากเพชรสมุยไป ฮิโรกิฮุกขวาครับ เพชรสมุยเตะเข้าไปที่ลำตัวครับแลกกันไว้คนละหนึ่งอาวุธครับ ซ้ายนี่ไม่โดนครับฮิโรกิ ถีบซ้ายยันไว้ก่อนครับ แข้งขวามาครับบังไว้ได้ ซ้ายเตะขาพับในครับ ทางด้านของ เพชรสมุย แข้งขวามาหมัดขวาครับเจอเตะน่องครับแหมตัดน่องจากเพชรสมุยครับศอกซ้ายชิงดังพรกจังหวะนี้ศอกขวางัดขึ้นมาครับโอ้ศอกขวางัดปลากระป๋องครับแบบนี้ อืม ทีบซ้ายครับ แข้งซ้ายมาครับทางของ ฮิโรกิ อิชิอิ ซ้ายเตะขาครับทีบซ้ายอีกทีครับเพชรสมุย ซ้ายฮิโรกิครับ ซ้ายอีกทีไม่โดนเจอแข้งขวาลงโทษขึ้นไปครับแบบนี้ ยับซ้ายยับซ้ายครับ double ซ้ายครับแต่ของฮิโรกิแล้วมดหย่องเทซ่ามเสร็จแล้วเม็ดหย่องเทซ่ามา หมดยกที่สามเสียแล้วนะครับ มาต่อยกที่สี่เลยครับเปรียบเวลาครับ แบบนี้ ยับซ้ายยับซ้ายคูครับฮิโรกิ หมัดมาหนึ่งสองครับฮิโรกิครับแข้งซ้ายเตะขา เพชรสมุยทีบซ้ายเพชรสมุยอ่านลำตัวครับฮิโรกิ จับล็อกไว้ก่อนครับ จะเทเทไม่ลงครับ ล็อกเอาไว้นะครับแม่ ล็อกแบบเหนียวแน่นหนึบครับ ทางด้านของเพชรสมุย แขบนั้นเข้ามาครับแข้งซ้ายฮิโรกิหวดไป เพชรสมุยเดินชิดเดินไปชิดติดตัวครับเข้าไปครับหมัดซ้าย แลกไปคนหนึ่งหมัดหนึ่งสองครับ ฮุกขวาซ้ายครับเจอเหมือนกันเอาศอกขวาโดนเหมือนกันครับเพชรสมุยครับระวังครับอย่าเหลาๆนะน้องบ่าวครับเหลาๆเดี๋ยวนี้ล้มยาวทั้งยืนนะครับ โอ้ มากลับมาแยกก้อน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  แยกก้อนมาแล้วว่ากันใหม่ครับแบบนี้ แข้งขวาครับซ้ายเตะไปครับที่ต้นขา ขวาเตะมาหมัดซ้ายอีกทีครับทางของฮิโรกิ เดินชนข้อหาครับเพชรสมุยหมัดมาครับ จอนี้กดไว้ก่อนครับล็อกเอาไว้ ล็อกพันนี้กรรมการเอาแยกก้อนเอามาแยกมาได้แยกมาเอาไหมเอาไหมเอาเอิญเอาเอิญนะเอาเอิญครับเดินเข้าหาครับ ถีบซ้ายครับ แข้งนี้เข้ามาครับแข้งนี้หลบได้โอ้เจอถีบสกัดนะครับแหม่สวยครับฮิโรกิซ้ายเตะขาอีกแล้วครับโอ้โหถึงกับเซทลาลงไปหน้าขมำความตรงครับขวิดตรงหน้าขมำเลยครับขวิดตรงทะลุไปข้างหน้านะครับแม่ ถีบไปครับเพชรสมุย อัดลำตัวครับฮิโรกิเพชรสมุยยังไม่ยอมยังไม่แพ้ครับ หนึ่งสองรวมหมัดเข้าใส่ครับวงในครับตีเข่าซ้าย ศอกซ้ายชิงดังพรกมางัดศอกไปหนึ่งทีครับ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายเตะขา เข้ามาครับสับศอกขวาครับฮิโรกิมีศอกเหมือนกันแม่ร้อยครับร้อย โอ้ ร้อยแรงแกงใบราครับร้อยแรงแกงเทพใบรา แคบเดินเข้ามาครับแข้งซ้ายผมเจ้านี้แข้งขวา ฮิโรกิ ขวาฮิโรกิครับไกลไปหน่อย เพชรสมุยเดินชิดเข้าไปครับหนึ่งสองฝ่าดงหมัดเข้าไปครับเข้าไปวงในครับวงในศอกซ้ายเฉียงดังพรกศอกซ้ายเฉียงดังพรกครั้งที่สองจังหวะนี้โอดปากแตกศอกซ้ายเฉียงดังพรกครับโอซากาวะหน้าแหงมีรอยแตกที่ปากศอกขวาเข่าซ้ายศอกซ้ายเฉียงดังพรกกรรมการแยกทำพื้นนี้ กรรมการแยกไซกรรมการไอยาถีบซ้ายครับหมัดขวาธนของเพชรสมุยจังหวะนี้ฮิโรกิเริ่มมีอาการพลือโชฮิโรกิเจอศอกซ้ายลงไปครับนอนหงายเลวันตั้งคุมไปเลยครับผมจังหวะนี้โยนผ้าขึ้นมาครับพี่เลี้ยงโยนผ้าขึ้นมาแล้วครับตั้งคุมเรียบร้อยครับกรรมการโบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับว่าไม่มีภาพช้าเพราะนี่เป็นภาพจากผู้ชมนะฮะ
よんラウンドにふん。
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกดเองผมกดเองผมกดเอง อันนี้เป็นกล้องผู้ชมนะครับ อ่ะมาดูกันครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับฮุกขวาไปก่อนครับเปิดไป แล้วครับกาดกาดเปิดครับ ทางของฮิโรกิ นี่เลือดไหลออกจากปากแล้วนะครับจังหวะนี้ แคบเดินเข้ามาครับแล้วดูครับ ศอกขวามาก่อนครับฮิโรกิ แล้วศอกซ้ายผางเข้าไปครับโอ้ลงไปครับนอนหงายแลหวันตั้งคุ้มเลยครับฮิโรกิครับศอกซ้ายผางจากเพชรสมุยครับดูอีกทีครับ ดูครับจังหวะนี้ครับกาดเปิดครับกาดเปิดศอกผางเข้าไปหน้าสะบัดเลยครับหลับกลางอากาศฝันดีเลยครับลงไปครับนอนหงายแลหวันตั้งคุ้มเรียบร้อยครับโอ้โหกรรมการยุติการชกไปเลยครับ นี่เป็นการยัดเยียดความพ่ายแพ้ครั้งแรกในรอบสองปีนะครับกับทางด้านของฮิโรกิอิชิผู้นี้ครับที่สองปีไม่แพ้นักมวยไทยเลยนะฮะชนะนักมวยไทยมายาวๆเลยนะครับสองปีนะครับ มาแพ้ตอนนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้ศอกครับศอกโชว์ศอกเลยครับ ทางด้านของ เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือว่าชื่อตอนนั้นคือเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีนะครับ โอ้โหสุดยอดแมงแป้ครับ ฝากกดติดตามครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับอย่าลืมกดหัวใจนะครับอย่าลืมกดหัวใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับแยกย้ายครับจ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ โอ้เสียหายหลายแสนครับพันนี้ไอยาลังกา อ่ะไปครับบ๊ายบายครับ